เออคนยืนทีละ
คือเอาเสื้อเราจึงย้ำท่านนี่ให้มีคนยืนนี่ไหมบอกเออมีหมองยืนคนเจ้าอย่าไปบีบ
ไปใกล้หลายคนที่ยางมาใส่เอาแหมคนที่ลุกยางมาใส่
แต่ยังว่าจะบีบคน
ทำใหญ่แล้วเท่าดิโอ้ยกันบอกกันล่ะอ้าวไปไปไป
ไหมเราบอกว่าให้ย้ำมาพี่
เอาเงินก่อน
ดอกไม้ใส่ดอกไม้กับเงิน
ไม่ต้องบีบเข้าไปเพิ่นยืนเข้ามา
ดอกไม้ใส่ถาดดอกไม้ใส่ถาด มานี่ เอาอันนั้นคือว่าอ๋อ
จังหวะจะใส่ใส่
มันมีสองที่เหลือ
เจ้าไปเป็นข้าวสารอาหารแห้งทั้งนั้นเลยเนี่ยพระคุณเจ้า
ไป
ทางเดียวกัน
ทางเดียวกันพี่ทางเดียวกัน
ทางเดียวกันเบิด
ทางเดียวกัน
ใจใส่หัวดิ
ใจใส่นี้
ผมใจใส่ยามบ่
โอเคพี่ โอเคยังมาพี่
ต้นบัตร
เอาพอดีเก็บ ยังไม่ไหล
หัวหน้าใช้ทางผิดเลยบ่ เงินพยายาม
ว่า แค่นี้เราก็เรียกเราไม่ได้ใส่หรอ
เออเขาเป็นอย่าง
ถึงแล้วกันนะ
จำว่าออกทางพูดไอ้ศาสตร์นะ
ว่า ให้หมูเก็บอยู่ข้าง
โอ้ยเออปีรุ่นสิของอยู่หรอกปีรุ่น ก็บอกว่าต้องมีคนอยู่
อันนี้ก็ใส่น้ำ
ใส่เบิดทุกคน
เดี๋ยวไปนี่เดี๋ยวติดเสื้อให้เรา
เอาแค่นี้
เราก็ต้องไปอยู่ เราคนนึงมันมันอยู่มันอยู่
ใส่แม่ ใส่ก็ได้ตัวเจ้าเจ้าคือว่าได้ใส่
เอาไก่เอาหนาวมาใส่น้ำเพิ่น
มีสองรอบอยู่ดอก
อีกรอบมันจะมีสองรอบมันใส่ ดีเบิดละได้บุญเบิดละ ลุงงานเงินใส่น้ำ ได้บุญส่วนนั่นล่ะ เก็บไป แต่จังหวะนั่นล่ะ
พี่แหมพี่แหมใส่ตรงนี้แหม
เก็บไปเทกัน
เทไว้ไอ้แก้มโจเก็บใส่นี่เออเอากระตาประเทไว้ มาไหม
เออมาไหม
ใส่สองมือ
จะบ่ต้องโยกมันขัดมันขัด มันขัดมันขัดแต่ว่าต้องโยก
ไม่ต้องโยกเดี๋ยวเขาโยก เดี๋ยวมีคนอยู่
มันมีคนโยกอยู่แต่ว่ามันขัดกัน
ยังไงเอาเงินออกจากยามยังไง
ส่งสารต่อ ราชกิจงานทั้งปวงสำเร็จลุล่วง ปวงประชาได้ร่มเย็น พระทรงเป็นศูนย์รวมใจ พระสงฆ์นิกร วชิราลงกรณ์บดินทราพระผู้มี สร้างไทยให้อยู่ดี บารมีจักรีวงศ์ รับสั่งโครงการช่วยชาวไทยได้พึ่งพา เกษตรวิชาให้ชาวนาได้ตั้งตัว สายใยรักแห่งครอบครัว เพื่อครอบครัวได้พึ่งพิง จิตอาสาพัฒนาทุกท้องถิ่น ทรัพย์ในดินสินในน้ำมีมากมายในหลวงท่านห่วงใย ท่านฝากไว้ความพอเพียง ทรงหล่อเลี้ยงและทรงให้กำลังใจ คนยากไร้ ในพื้นที่กันดารหายทุกข์ทรมาน พระราชทานส่วนพระองค์ รับคนไทยที่ยากไร้ไว้รักษา รับลูกยาในราชาอุปถัมภ์มอบคุณที่สำคั ร อีกทางด้านการเล่าเรียน ขอเถิดไทยพระผู้บุญบารมี ราชินีสิริชมก็งดงามสืบสานปาณิธาน
เออ
ต่อโครงการพระพันปี
ลูกได้ไหมนะแต่ลูกว่าได้กับพ่อลูกเลยดอก
ขอ อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในแดนสวง เทพทั้งปวงอภิบาลบันดาลดลเป็นทรัพย์มงคล มาช่วยดลพระพรชัย ทีฆายุกา
เอาพูดเหยียดจีกันไหมล่ะ
วชิระพระภูมิ
เอาออกเลยครับผม
วชิราบดินทร์เทพยาวรคุณสุขเกษมเพิ่มพูน ไทยเทิดทูนทรงพระเจริญสรพันขอเทิดทูน ขอ พระองค์ ทรงพระ เจริญ
น้องขี้มามาแม่น้องขี้มามาแม่
วันนี้เป็นวันที่ องค์พุทโธ ออกพรรษา ทรงโปรดพระมารดา ออกพรรษา ดาวดึงออก พรรษา ดาวดึง
รอบต่อไปมันรอบเขาเขาหนึ่ง้
วันนี เป็นวันพระองค์พุทธองค์เสด็จมา
ว่าพอเดียวน้ำอยู่น้ำไปใส่ใส่หรอ
น้ำก็ใส่มา
เทวดาเสด็จมาเป็นบริวาร เสด็จมา เป็นบริวาร พระอินทร์ทรงบันดาล ปาฏิหาริย์เป็นบันได ดูแล้วงามวิไล เสด็จลงจากพระวาจา
เออถือซอยมันเนี่ย โตถือกระตา เอากระตามานี่ให้เขาถือให้โตเป็นผู้ถือ เออเราโตมาเปลี่ยนเอา
ซ้ำเลยบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนหลายกว่ามาขากันนี่
เราบ่เขาเบิ่งเด้ไปไปที่นี่
ลุยอย่างเดียวอ่ะ ท่านพยายเวียนไว้อยู่หรอก เอาตามาเอาตามา
เอาใส่กับเออใส่ยามใส่ยาม เอา เอาบายบาย
ทำบุญเถิด